สวัสดีนะครับ ขอดูแนวทางหน่อย ซื้อรถหยอด ซื้อเครื่องหยอดหน่อย <laughs> อ๋อ จะมีผานตัวนี้เพิ่มมา ตัวนี้ก็ <coughs> ไม่ต้องไปซื้อผานตัวนี้มาสี่อัน
สองข้าง
อันนี้คือของบ่อไทยนะครับ ของบ่อไทยเครื่องมือการเกษตร
ช่างต้น
อันนี้คือเขาผลิตขาอันนี้ ครับ ถ้ากับว่าเราอันนี้เลยเดี๋ยวพ่อเนี่ย ทำอันนี้ขึ้นมาใหม่เลย
ต่อ
ยาวเลยครับ เราถอดเอาอันเก่าไว้
เอาอันยาวเลย
ครับ ตอนนี้แล้วก็มีเหล็กรางหน้าสาม
อันนี้ก็ต่อเอา
อันไหน
ต่อตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ต่ออันนี้ ก็ซื้อใส่ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ข้างนี้
แล้วก็มีตัวนี้แผ่นหนึ่ง
เอาโบทงัวตัวนี้เอาโบทงัวใส่ โอ้ อันนี้มัน
ท่อ
40 เซนนี่มันจะอยู่หรือเปล่า
พ่อไม่มีตลับเมตรมาเลย
40 เซนมันจะอยู่
ขอยืมเขาได้ไหมตลับเมตร
มาห่างกัน
กี่เซนพ่อ
40 เซนอยู่หรือเปล่า วาง
อันไหน
วางนะ
ร่องมันเหรอ
ร่อง วางร่องมัน 40 เซน
ร่องคู่
35 นี่
35
35 36
36 อันนี้ช่วงหยอดตรงนี้เหรอ
ช่วงระหว่างร่อง
ระหว่างร่อง 36 เซน
ดูคือมันห่างกันนะ 36
36 เซน
36 เซน
แล้วตรงนี้ไปนี้ล่ะ ตรงนี้มาเนี่ย กี่เซน เราจะวัดดูตรงนี้หน่อยนะครับ
30
ไม่ จากร่องในเนี่ย
ร่องในมาเนี่ย
ครับ ลองหยอดตรงเนี้ย ตรงนี้มาตรงนี้อะ ครับ ประมาณเท่าไหร่
60 65
65 ใช่ไหม 66
65 65
65 เซน โอเค ตรงนั้น ตรงนี้ 36 ตรงนี้ 65 แล้วก็วัดคานนะครับ คานนี่ไปนู่น
2 เมตร
2 เมตรพอดี
2 เมตร รวมทั้งเหล็กตัวนี้ด้วยว่า2
ครับ
เมตร
รวมเหล็กประกบ
เหล็กประกบ2 เมตร
2 เมตรพอดี ตัวนี้
เราไปซื้อเราซื้อเหล็กมาอีกทีนี้มันจะออกไม่ได้แบบเขาที่อันนี้เขาต่อซื้อเหล็กต่อเอาเนี่ยต่อเห็นไหม
เขาต่อเอาเลยเหรอ
อีตัวนั้นก็ต่อนะเห็นไหม
แต่ว่าอันนี้เขาเอาอันเดิม
อันเดิม
แล้วเราไปซื้อเฉพาะเหล็กต่อตรงนี้มา เราจะซื้อเหล็กตัวนี้มา2 เมตร
แล้วก็ตัวนี้ด้วยเนี่ย ตัว กดดิน
ตกกดดินล่อง มีสปริงกับน็อต ตัวนี้
ตัวนี้กดตายตัวเลยมั้งเนี่ยมันไม่ได้นั่นได้
ทำ ก็มีตัวนี้น่าจะ ทำเองได้หรือเปล่า
มีเหล็กก็ได้นะ
เนาะ แล้วก็ตัดตามนี้
มันจะเป็นข่านใบข่านก็ออกนะ
มันเป็นใบผ่านนะใบจอบ
ใบข่าน
แล้วก็โค้ง โค้งมันนี่อีก สูง
40
40แล้วก็ตัดปากฉลามมาตรงนี้เป็นนี่ โอ้กรอบ100%เลยพี่สัน
เอาตรงนี้เลยเนี่ย
<laughs> ตรงไหนตรงนี้อ่ะ อ๋อ32แล้วอันนี้อ่ะ
แค่ไหน
เอาแค่ชนนี่แหละ
65 65นี่
ครับ 65
แล้วก็ มีคานตัวนี้อีกหน้าสองเหรอ
แล้วก็มีเหล็กล่างหน้าสองเรามีอยู่แล้วเหล็กล่างหน้าสอง เหล็กล่างหน้าสอง
อันนี้ก็เล็กหลังหน้าสอง หน้าสามก็มีอยู่นี่
ครับ ท่อ เท่ากับว่าเขาแค่ ขยับตรงนี้เข้าไป ตรงนู้นเขาได้ขยับมาไหมนะพ่อ
ขยับมาตัวนี้มันขยับเหมือนกันนะขยับเหมือนกัน
ขยับปะ ขยับเหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ย ดูคือไม่ขยับนะ ขยับกระเพาะนี่ไม่ได้ขยับหรอกนะขยับแต่ตัวฐาน
เท่ากับว่าอันนี้เหมือนเดิมแต่ว่าขยับ
มันเดิม
ตัวผานเข้ามาแล้วก็ต่อท่อโค้งมานี่ นี่
ขยับแต่ตัวฐาน
ตัวนี้ไม่ได้ขยับ เหมือนเดิม
มันเดิมมันมีตัวเดียว
ครับ ก็เท่ากับว่าขยับเฉพาะผาน อ๋อ
ใช้ค่าเดียว
แล้วก็ใส่ขาเดียว ปกติมันจะมีสี่ขา
มีสองมีสองข้างละสอง
ใช่ไหม
ก็ใส่ตัวเดียว
เดี๋ยว ครับเลือกไว้ฟังราคา อ๋อ โอเค
ขนาดนี้กวางเริ่มอยู่นะมันความแตกๆนะ
อันนี้ของโครงการนะครับ สนใจจ้างไปหยอดได้นะครับ
เดือดแรง
จิบเบ็ดแรง30 ชั่วโมงแล้ว มาดูใบผานหน่อย
ใบผาน33
ใบผานเล็ก
ใบผาน33
33กว้าง33 เซน เราจะไปหาซื้อที่ไหนได้ใบผานเนี่ย
ตามร้าน
ตามร้านมีปะ
น่าจะมี
น้องโหนมีปะ
ตามร้านน่ะน่าจะมีตามร้าน
ทำไมอ่ะ
จะมาจ้างไปหยอด <laughs> มีใบผาน แล้วก็มีไอ้ตัวดันตรงนี้ เราไม่ใส่ไม่ได้เหรอพ่อ
ไม่ได้ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่เรียบเลยมันไม่เป็นร่อง
อ๋อ อ๋อมันไม่กดใช่ไหม
คือ มันไม่กดให้เป็นร่องกลาง
ถ้าก็ว่าตรงนี้จะเป็นร่องมาเนี่ย ปึ๊บ
ไอ้นี่ก็เป็นร่องไงที่ผ่านขึ้นเนี่ยขึ้นขนาเนี่ยสองข้าง
แล้วก็มีตัวรัดตัวนี้ น่าจะได้มั้งตัวนี้
อันนี้เป็นบูทนั่น นั่นบูทเจาะเอาเจาะใส่ในหัวน็อตเอา
เป็นบูท แล้วก็เจาะใส่หัวน็อตล็อกเอาเพื่อที่ว่าจะขยับได้ปรับตั้งสูงได้ ไป โอเคเป็นใช่ไหม
อะไรจะไปต่อทำเอง
ครับ <laughs> โอเคนะครับผม
คิดว่าแบบได้ตัด
ได้ไหม ท่านใดสนใจเครื่องหยอดบ่อไทยก็พิมพ์ไปที่ เครื่องหยอด เดี๋ยวนะพิมพ์ บ่อไทยนะครับเครื่องมือการเกษตรบ่อไทยเครื่องมือการเกษตรนะครับผมแล้วก็จะมีเบอร์โทรตามนั้นนะก็พิมพ์ไป สอบถามได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ที่ไหนมีจำหน่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ